ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำหมูสามชั้นลงไปจี่ด้านหนังให้เหลืองนะคะ ด้านหนังก็เหลืองดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออก เทน้ำลงไป2 ลิตรนะคะ ใส่รากผักชีลงไป ใครไม่มีผักชีแบบนี้ก็ใส่รากผักชีลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม1กำมือ ม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็โป๊ยกั๊กอบเชยนะคะ ก็ซองละ5 บาทก็มีประมาณนี้นะคะ ใส่หมูที่เราจี่เอาหนังให้เหลืองแบบนี้นะคะ ลงไปทำน้ำซุป ใส่หมู แบบนี้นะคะ ลงไป1ก้อนด้วยเหมือนกันทำน้ำซุปนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยรสดีนะคะ ตามชอบเลย ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ปิดฝาตั้งไฟสักประมาณ 20 นาทีนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะช้อนออก ทีแรกว่าจะเคี่ยว 20 นาทีนะ แต่ว่าเราต้องการให้มันเปื่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตักเอาตัว ผักชีนี่ไปทิ้งด้วยนะคะ หลังจากที่เราช้อนเอาหมูออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมกันต่อเลย ในส่วนของตัวหมูสามชั้นกับสะโพกหมูที่เราไปตุ๋นจนเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นนะคะ เหลืองดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะช้อนขึ้น ตักใส่ถ้วยพักไว้นะคะ หั่นหมูที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ ตามขนาดความชอบใจเลยค่ะ ตักใส่หม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟพอเดือดอีก1ครั้งนะคะ ก็เป็นอันทานได้เรียบร้อยแล้ว ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะ แล้วค่อยๆใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไป เส้นก๋วยจั๊บก็พยายามคลี่ให้เป็นเส้นใครเส้นมันนะคะ มันจะได้ม้วน แล้วค่อยๆใส่อย่างใจเย็นนะคะ ถ้าใส่ลงไปพรวดเดียวหมด เดี๋ยวมันจะไม่ม้วนนะคะ ในระหว่างที่เราต้มเส้นก๋วยจั๊บนะคะ เราก็หันมาซอยต้นหอมกับผักชีรอนะคะสำหรับโรยหน้า กลับมาดูที่เส้นก๋วยจั๊บของเรานะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ อย่าลืมขยายเส้นก่อนใส่ลงกระทะนะคะ เส้นจะได้ม้วนสวยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะยกกระทะลงแล้วก็นอนน้ำเราก็นำกลับมาขึ้นตั้งเตาถ่านนะคะ แล้วก็ให้เดือดปุดๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนก๋วยจั๊บน้ำใสของเรานะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยกันค่ะ